สวัสดี FC ทีมงานพญางั่งเพชรตาแดง พบกับแนวทางเลขลาวพัฒนา คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ไม่ส่งเสริมการเล่นพนันนะครับ ตัวเลขมาจากสูตรการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางเลขลาวพัฒนานะครับ เลขสูตร 9065 ก่อนอื่นดูผลงานแล้วก็ผลเลขนะครับ วันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เลขสูตร 51082 มากัน 2 ตัวนะครับ วิ่งเจาะ 5 เสียดาย 3 ตัวนะครับ 056 ให้เจาะ 051 085 ออก 056 ก็ยังได้ 5 กันก็โชคดีกันไปนะครับ สำหรับเลข 5 มาดูแนวทางวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ เลขสูตร 9065 วิ่งรูดเจาะกันที่ 0 กับ 5 05 นะครับ ลาวช่วงนี้มากันตลอดขาดไม่ได้เลยครับ อย่างที่แจ้งไป 0 ห้ามทิ้งนะครับ เจาะ 3 ตัวบนกันเลยครับ 059 นะครับ ตัวเจาะจะเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีตัวรองคือ 069 มีกัน 695 560 ตัวเก่าก็ได้นะครับ 2 ตัวบนเน้นกันที่ 65 2 ตัวล่าง 50 นะครับ ลองพิจารณาดู ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกัน วันนี้ก็ขอให้ปังๆ กับเลขลาวพัฒนา สวัสดีครับ